อรุณสวัสดิ์ค่ะ ตื่นมาทำโอเบนโตะกันนะคะ วันนี้เสียงอาจจะแบบแปลกๆนิดนึงเพราะว่าเจ็บคอมาก ไม่รู้อยู่ดีๆ เมื่อวานก็แบบแสบๆคอนะคะ แล้วก็ตื่นมาเช้านี้คือเจ็บคอมาก ไม่รู้จะมีอะไรตามมาอีก ของนี่เตรียมไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ จริงๆอ่ะทำผ่านไป 2-3 กล่องแล้วนะ แต่ว่าหมายถึงทำผ่านไป 2-3 วันแล้วแต่ว่าไม่ได้ถ่ายนะคะ เพราะว่ามันแบบ ตื่นช้าบ้างอะไรบ้าง แล้วก็ <laughs> ถ้าทำมัวแต่ถ่ายวิดีโอนี่ จะไม่ทันเด็กไปโรงเรียนนะคะ วันไหนตื่นแบบเวลาเหลือๆถึงจะทำคลิปได้นะคะ เพราะว่าถ่ายวิดีโอมันต้องแบบตั้งกล้องมุมนั้นมุมนี้เสียเวลาเนอะถ้าตื่นมาเวลาแบบพอดีพอดีนี่คือแบบต้องรีบทำรวดเดียวเสร็จไปเลยนะคะ จะทำข้าวผัดอันนี้ข้าวเย็นนะคะ แล้วก็เตรียมไว้แล้วนิรินอยากได้ข้าวผัดซอสมะเขือเทศนะคะ ก็เลยจะใส่ อกไก่กับหอมใหญ่ แล้วก็อันนี้ทำไส้กรอกผัดซอสนะคะ อันนี้มาตอนแรกคิดว่าจะทำข้าวโพดกับถั่วแระแช่แข็งคลุกเนยนะคะ แต่มิลินเอาถั่วแระไปกินหมดแล้ว ไม่รู้เอาไปทำอะไรนะคะ บอกใช้ไปหมดแล้ว ก็เลยเหลือแค่ข้าวโพดก็อาจจะใช้แค่ข้าวโพดนะคะ อ๋อลืมเลย เดี๋ยวมีไข่ม้วนด้วยนะคะ ทำ3ฟองเลยเดี๋ยวเผื่อพี่มิโซะกับป๊าป๊าตอนเช้าด้วย ไข่ม้วนนี่มิลินวันนี้บอกว่าอยากได้เป็นรสชาติแบบไข่เจียวไทยนะคะ เดี๋ยวลองดูว่าเอา รสชาติไข่เจียวไทยไปทำทามาโกยากิเป็นไง โอเคเริ่มทำเลยนะคะ เดี๋ยวปรุงข้าวผัดไว้นิดนึงก่อนนะคะ เกลือพริกไทย แล้วก็ น้ำตาล มันจะออกหวานๆนิดนึงข้าวผัดอันนี้ แล้วก็เดี๋ยวจะมีซอสมะเขือเทศกับ แม็กกี้นะคะ วันนี้เดี๋ยวพี่มิโซะเขาจะกลับมากินที่บ้านนะคะ เขาหมดชมรมแล้วเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ จบชมรมแล้ว ตอนแรกว่าจะผัดข้าวผัดเผื่อพี่มิโซะไปเลย แต่ว่าตกลงข้าวเย็นเหลืออยู่กล่องเดียวก็เลยแบบ <laughs> เดี๋ยวต้องคิดเมนูอื่นให้พี่มิโซะต่อ อาจจะคิดผิดไปนิดนึงนะคะ เมื่อคืนนี้หม่าม้า หั่นไก่แล้วก็แบบว่าโรยเกลือพริกไทยแล้วก็คลุกแป้งมันไว้นิดนึงนะคะ อยากให้ไก่มันนิ่มๆ ที่ <laughs> ไหนได้มันอาจจะเป็น ตัวการให้ติดกระทะไปซะงั้น ซอสมะเขือเทศนะคะ แล้วก็แม็กกี้ อ๋อแล้วก็ใส่เนยไปนิดนึงค่ะ ให้หอมๆ ติดกระทะเต็ม ข้าวผัดซอสมะเขือเทศนะคะ ทำไข่ม้วนต่อนะคะ ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวนะคะ เพราะว่ามิลินอยากได้รสชาติไข่เจียวไทย ซอสหอยนางรมนิดนึง ขอใส่มายองเนสไปสักหน่อยนะคะ ทำแบบรสชาติไข่เจียวไทยมันก็ฟูเหมือนของไทยขึ้นมาเลยเนาะ ตลกดี ถ้าเหมือนรสชาติญี่ปุ่นมันจะไม่ฟูแบบนี้นะ เวลาเทลงไปรู้สึกว่าคิดไปเองหรือเปล่า ปรุงรสแบบไทยหน้าตาสีสันก็กลายเป็นแบบเหมือนสีเหมือนไข่เจียวไทยไปเลยเนาะ มันเกี่ยวเหรอ ได้แล้วนะคะ ไข่ม้วนรสชาติไข่เจียว กระทะเดิมนะคะ ทำไส้กรอกผัดซอส ไปไปมามาปรุงรสเหมือนข้าวผัดเลยนะคะ ซอสมะเขือเทศ แม็กกี้ ซอสฝาเขียว น้ำตาล เกลือพริกไทยนิดนึง เสร็จแล้วใส่บรอกโคลีนะคะ บรอกโคลีอันนี้ลวกไว้แล้วนะคะ ก็คือเอาลงไปคลุกๆเฉยๆแหละ ใส่ทีหลังมันจะได้ไม่ดำนะคะ บางทีหม่าม้าใส่ไปตั้งแต่แรกแล้วแบบกว่าจะเสร็จก็คือบรอกโคลีดำ โอเค อันนี้ไส้กรอกผัดซอสนะคะ มีหอมใหญ่กับบรอกโคลีด้วย ทำข้าวโพดคลุกเนยนะคะ อันนี้เอาไปใส่ไมโครเวฟให้อุ่นๆนิดนึงแล้ว แล้วก็ใส่เนยนะคะ เกลือพริกไทยค่ะ คลุกแค่นี้เอง ข้าวโพดมันหวานอยู่แล้วนะคะ มาม่าก็เลยจะไม่ได้เติมน้ำตาลอะไร โอเค ข้าวโพดคลุกเนยนะคะ เสร็จแล้ว กล่องข้าวนะคะ เดี๋ยวมาม่าจะเช็ดด้วยน้ำส้ม กล่องข้าววันนี้นะ รู้สึกว่าหลายคนจะมีความไม่สบายใจมาก <laughs> กับกล่องข้าววันนี้ว่ามันเล็กไปหรือเปล่า แบบว่าน้องจะอิ่มไหมนู่นนี่อะไรอย่างนี้นะคะ แต่จะให้ดูว่ากล่องเนี้ยมันมีความลึกนะคะ มันเป็นไซส์ผู้ใหญ่แล้วนะ อันนี้ของโมจินะคะ มันเป็นไซส์ผู้ใหญ่แล้ว แล้วอันเนี้ยมันมีความลึก มันก็เลยจะไม่ได้ออกกว้างนะคะ ซึ่งมิลินน่ะเขากินแค่เนี้ยเขาอิ่มจุกแล้วของเขานะ <laughs> ไม่ต้องห่วงว่าเขาจะไม่อิ่มเพราะว่ามันอัดได้แน่นนะคะ อันนี้ไม่ได้แรงหรือว่าอะไรนะ แต่ว่าจะอธิบายให้ฟังเฉยๆว่าความแม่เนาะก็จะรู้ว่าลูกเราอ่ะกินแค่ไหนนึกออกปะแบบปริมาณที่ลูกเรากินน่ะเดี๋ยววันนี้จัดไปด้วยเล่าให้ฟังไปด้วยเนาะก็คือความแม่เนาะเราก็จะรู้อยู่แล้วใช่ปะ <laughs> ว่าลูกเราอะกินแค่ไหน กินปริมาณแค่ไหน กินอะไรไม่กินอะไรอะไรประมาณนี้นะคะ คือรู้อยู่แล้วว่าเขาจะกินแค่ไหน ใส่ให้เยอะไปหรือว่าใส่อะไรที่เราอยากให้เขากินน่ะ แต่เขาไม่กินน่ะ เขาก็ยกมาคืน เขาก็เหลือมาคืน เขาไม่ใช่จะกินให้เรานะ เพราะว่าเขาไม่ใช่เบบีที่เราแบบปั่นทุกอย่างรวมกันแล้วป้อนนึกออกปะ <laughs> เขาเลือกกินเองได้ แล้วถ้าเขาไม่อยากกินเขาก็ไม่กินไง แล้วแบบว่าเด็กที่บ้านสองคนเนี้ย ก็ไม่ใช่เป็นเด็กที่กินเยอะอะไรมากมายมาแต่ไหนแต่ไร คือบางทีเบนโตะเนี่ย ปริมาณเยอะกว่าข้าวที่กินที่บ้านปกติอีกนะ บางทีกินที่บ้านไม่ได้กินเยอะขนาดนั้นน่ะ แล้วก็ชนิดอาหารเขาก็ไม่ใช่เด็กที่แบบกินทุกอย่างอะไรเงี้ย ก็มีความเลือกกินแบบอย่างที่แบบเวลาไปซื้อของแล้วมาม่าก็จะบอกว่าเอ้ยอันนี้มิโซะกินอันนี้มิลินกินอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ก็คือแบบนั้นแหละ อย่างพี่มิโซะเหมือนกันถ้าเขาไปแข่งกีฬาแล้วแบบว่าควรจะเพิ่มอันนั้นควรจะเพิ่มอันนี้ต้องเพิ่มโปรตีนต้องเพิ่มนู่นเพิ่มนี่ แต่เขาไม่กินจ้ะ <laughs> เขาไม่กิน เราใส่ไปให้เขาเขาก็เหลือกลับมาคืน เดี๋ยวจะแปะตัวอย่างให้ดูว่าแบบว่าการที่เราใส่แล้วเขาไม่กินมันเป็นยังไง ซึ่งมีให้เห็นอยู่เรื่อยๆ เพราะว่าจริงๆอ่ะ คนที่เป็นแม่มันก็ต้องอยากให้ลูกกินเยอะกินมีประโยชน์กินนู่นกินนี่อยู่แล้วไง นึกออกไหม แต่ถ้าลูกไม่กินเราก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไง เพราะเราก็ตักป้อนไม่ได้นะ มันก็แบบว่า <laughs> 14-15 กันแล้วนะทุกคน ไม่ได้แรงนะ แค่อยากอธิบายแล้วก็คนที่แบบว่าไม่เคยใช้กล่องเบนโตะจริงๆอ่ะ คือดูแต่ในคลิปหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะรู้สึกว่า เอ้ย ทำไมมันน้อย ทำไมมันเล็ก อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าจริงๆอ่ะ ความจุมันจุนะทุกคน ความจุของกล่องอ่ะมันเยอะ กล่องข้าวญี่ปุ่นอ่ะ เขาก็ต้องดีไซน์มาให้มันแบบดูเล็ก แต่ว่าแบบใส่ได้เยอะนึกออกเปล่า เพราะเขาแบบว่าการเดินทางการอะไรเขาอ่ะ เขานั่งรถฟงรถไฟกันใช่ไหม เขาก็แบบว่าต้องทำอะไรให้มันคอมแพคอ่ะ ก็ไม่ได้จะแบบว่าทำอะไรให้มันใหญ่โตเถอะทะอะไรอย่างเงี้ย แต่ปริมาณจริงๆอ่ะมันได้เยอะ แล้วอีกอย่างก็คือ เขากินกันแค่นี้ <laughs> เขากินกันแค่นี้ ก็คือเอาจริงนะ เห็นแบบหลายช่องแหละ ที่โดนคอมเมนต์ว่าเล็ก กล่องเล็ก กินแค่นี้พอหรอ อิ่มหรอ นู่นนี่นะ คิดว่าแบบคนทำคลิปเบนโตะญี่ปุ่นทุกคนจะต้องเจอคอมเมนต์แบบนี้นะคะ แต่ก็เขากินกันอิ่มแค่นี้ไงทุกคน เดี๋ยวนะ เอานี้ออกก่อน จะได้สะดวกนิดนึง ข้าวโพดนะคะ เป็นอันว่าเข้าใจตรงกันนะว่ากินแค่นี้พอ กินแค่นี้อิ่มแล้วจ้า ไม่ต้องเป็นห่วง พายุเข้านะคะ ค้างถั่วฝักยาวพังเลยดูสิ เดี๋ยวออกไปเก็บมะเขือเทศก่อนนะคะ เพราะว่ามะเขือเทศในตู้เย็นหมด เอามาเก็บมะเขือเทศ แตกเลย นี่ยังส้มๆอยู่ ไว้ก่อน ได้2ลูก ค้างถั่วฝักยาวพังเลย พายุเข้านะคะ มะเขือเทศที่ไปเด็ดมาเมื่อกี้นะคะ มีแตกๆอยู่ลูกหนึ่งด้วย ไม่เป็นไร โอเค ข้าวกล่องวันนี้เสร็จแล้วค่ะ มีข้าวผัดซอสมะเขือเทศนะคะ ใส่อกไก่นะ หั่นชิ้นเล็กๆ แล้วก็ไส้กรอกผัดซอสค่ะ แล้วก็ข้าวโพดคลุกเนย ไข่ม้วน รสชาติไข่เจียว แล้วก็มะเขือเทศ เสร็จแล้วค่ะ ปิดกล่องนะคะ มิลินตอนนี้ก็คือใช้กล่องข้าวปลาปากล่องข้าวมิโซะไปเรื่อย ยังไม่มีเป็นของตัวเอง เพราะยังหาถูกใจไม่ได้ อันนี้ก็ใส่เจลเย็นนะคะ เจลเย็นไว้ข้างล่าง ก็แปะข้างบนอีกอันหนึ่ง บางทีใส่ไปเยอะๆเขาก็ไม่มีเวลากินนะคะ เขาก็กินไม่ทันกินไม่หมด วันก่อนใส่แอปเปิลลงไปกล่องหนึ่ง แค่2ชิ้น3ชิ้นก็ยังกินไม่ทันเลย บอกว่าไม่มีเวลาเอากลับมา ก็เลยเอาไปแค่ข้าวลูก <laughs> กินเท่าที่จำเป็น <laughs> โอเค เสร็จเรียบร้อย ข้าวกล่อง เข้าชมรมวันนี้
ส่งเด็กๆไปโรงเรียนกันนะคะ วันนี้มิลินมีว่ายน้ำด้วยนะคะ สัมภาระจะเยอะนิดนึง ส่วนพี่มิโซะชมรมจบแล้วนะคะ ก็จะหงอยๆนิดนึง เพราะว่ามีแต่เรียนเรียนเรียนเท่านั้น ส่งเด็กๆไปโรงเรียนแล้วนะคะ ออกมาดูผักสวนครัวกัน เดี๋ยวจะเก็บมะเขือเทศแดงๆที่เหลืออยู่นะคะ เอาไว้ใส่สลัดตอนเย็น ลูกที่ยังเขียวๆอยู่นี่ยังมีอีกเยอะเลยนะคะ มะเขือเทศนี่เป็นอะไรที่ปลูกแล้วไม่ผิดหวังนะ <laughs> ออกลูกจนกินไม่ทันทุกปี ต้นนี้เป็นมะเขือเทศสีเหลืองนะคะ แต่ว่าดูๆแล้วลูกน่าจะดกน้อยกว่ามะเขือเทศแดง ต้นนี้มะเขือม่วงค่ะ ก็เริ่มทยอยออกลูกแล้วแหละ วันนี้น่าจะเก็บได้เนี่ย 2 ลูกนี้นะคะ วันนี้น่าจะเก็บได้ ต้นเตี้ยๆนี่เป็นมะเขือเปราะไทยนะคะ แต่ยังไม่มีวี่แววเลยไม่ยอมโตสักที ต้นนี้แตงกวาไทยค่ะ ก็ติดลูกเยอะเหมือนกันนะ แต่เป็นลูกแบบอ้วนๆป้อมๆนะ เดี๋ยวจะให้ดู นี่ร่วงไป1ลูกค่ะ อ้วนๆกลมๆแบบนี้เลย แตงกวาไทย นี่กระเพรานะคะ ตามหามาด้วยความยากลำบากกว่าจะได้มา ได้มะเขือเทศมาเท่านี้นะคะ เอาไว้ใส่สลัดตอนเย็น แล้วก็มะเขือม่วง2ลูกค่ะ
เอาแตงกวามาลงไว้ตรงนี้ค่ะ เพราะว่าตรงฝั่งที่ปลูกผักนั่นคือแบบลงผักไทยเต็มหมดแล้ว แตงกวาญี่ปุ่นก็เลยแบบไม่มีที่ลง เอามาจิ้มไว้ตรงนี้เพื่อให้มันเลื้อยขึ้นต้นไม้ไปนะคะ แต่ว่ามันไม่โดนแดดเนี่ย เพราะว่าต้นไม้เนี่ย มันแบบใบมันทึบเนาะ แล้วมันก็บังแดดนะคะ ก็คิดว่ามันจะไม่มีลูกแล้ว เพราะว่าดอกก็แทบจะไม่เคยเห็น แต่อยู่ดีๆ เพิ่งจะมาเห็นว่ามันมีลูกแอบอยู่ตรงนี้ค่ะ เพิ่งเห็นเมื่อวานนี้ตอนเย็นนะคะ แต่ยังไม่ได้ตัดก็เลยเนี่ยจะมาตัดเช้านี้ ใบคืองามมากแต่ไม่มีลูกเลยเนี่ย สงสารน้องไม่โดนแดด ต้นไม้ใหญ่มันสูงแล้วมันก็บังนะคะ นี่คือตัดออกไปเยอะมากแล้วนะ คิดว่าน่าจะต้องตัดอีกแต่ว่ายังไม่มีเวลานะคะ เพราะว่าแบบตัดทีนึงก็ต้องเก็บต้องมัดต้องอะไร เดี๋ยวไว้รอว่างๆอีกรอบแล้วจะตัด เดี๋ยววันนี้เอาน้องแตงนี้ไปกินก่อน ลูกแรกเลยนะเนี่ย ลูกแรกเพิ่งจะปลูกมาประมาณเดือนกว่าๆหรือเปล่า จริงๆแตงกวาญี่ปุ่นนี่คือออกลูกเร็วมากเลยนะคะ ได้แล้วแตงกวา1ลูก น่าจะกำลังดีค่ะ ถ้าปล่อยให้แก่ไปเปลือกมันจะแข็งนะมันจะไม่อร่อย ดอกไม้ฝั่งนี้ก็ไม่ค่อยมีดอกนะคะ เพราะว่าแดดไม่ค่อยลงไง ก็เลยแบบดูแบบคอยืดคอยาวแล้วก็ดอกน้อยนะคะ มีเอามะเขือมาลงไว้ตรงนี้ด้วย แต่ว่า อะไรนะ ไม่มีแดดเหมือนกัน เลยไม่โต นี่อัปเดตน้องเลมอนที่ได้ไปต่อค่ะ จากที่ให้ดูครั้งที่แล้วอ่ะ มันก็ร่วงไปอีกหลายลูกเหมือนกันนะคะ เหลืออยู่แค่นี้ แต่ก็ยังโอเค เหลืออยู่สัก 11-12 ลูกได้ค่ะ นอกนั้นร่วงหมดแหละ
อันนี้ต้นแบล็คเบอร์รี่นะคะ ปีนี้ออกลูกมาให้เยอะมาก นี่ปลูกมาได้ปีนี้เป็นปีที่3แล้วนะคะ ออกลูกมาให้เยอะสะใจมากปีนี้ อาจจะเป็นเพราะว่าคอยใส่ปุ๋ยให้อยู่เรื่อยๆนะคะ ก็เลยออกลูกมาให้ซะเยอะเชียว ลูกที่ดำๆนี่คือลูกที่สุกแล้วนะคะ แต่ต้องเลือกลูกที่แบบดำเข้มๆเลยนะ มันถึงจะหวานนะคะ ถ้ายังมีออกแดงๆนิดๆนี่อาจจะเปรี้ยวอยู่ค่ะ เดี๋ยววันนี้จะทยอยเก็บลูกดำๆนะคะ นี่เก็บมาแล้วนะคะ แบล็คเบอร์รี่รอบแรกของปีนี้ ลูกดำๆแบบนี้นะจะหวานนะคะ ปีนี้ได้ลูกใหญ่ซะด้วย น่าจะเก็บได้อีกหลายรอบเลยนะคะเนี่ย
โอ้ยหัวจะปวดค่ะทุกคนโมโหตัวเอง ทำเบนโตะให้มิลินแล้วก็ลืมเอาเซตช้อนส้อมตะเกียบใส่ลงไปด้วยค่ะ กินข้าวอยู่เมื่อกี้ กินข้าวเช้าตัวเองอยู่เมื่อกี้แล้วคิดได้แบบ เอ้า ลืมใส่ตะเกียบช้อนมาให้มิลินแล้วมิลินจะกินยังไง นี่ก็เลยแบบ ต้องรีบแจ้น <laughs> ขึ้นไปเปลี่ยนเสื้อแล้วก็ขับรถออกมา แปะไว้หน้าโรงเรียนแล้วเดี๋ยววิ่งออกเข้าไปให้มิลินนะคะ นี่อุตส่าห์จะแบบว่า <laughs> กินข้าวล้างจานเสร็จแล้วจะแบบ กินยานอนสักหน่อยเพราะว่าเจ็บคอมากแล้วรู้สึกเหมือนจะป่วย ดันต้องรีบแจ้นออกมาโรงเรียนนะคะ เดี๋ยวเอาไปฝากไว้ที่ห้อง เขาเรียกออฟฟิศเรียกว่าอะไร ห้องธุรการเหรอ อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ด้วยนะ ยังไม่เคยมาเลย ห้องธุรการที่โรงเรียนมัธยม ตอนประถมก็ ไปหลายครั้งอยู่แต่มัธยมยังไม่รู้เลยนะว่าห้องธุรการเขาอยู่ตรงไหน เนี่ยโรงเรียนเขารีโนเวทอยู่นะคะ ที่เขาทำสวนครัวด้วยก็เลยไม่มีอาหารกลางวันกัน เลยต้องทำโอเบนโตะนี่แหละ แล้วเขาอันนี้ด้วยนะคะ ถ้าเด็กนักเรียนมาตอนเช้าอ่ะ เขาไม่ให้เดินเข้าตึกเองนะ เขาแบบว่าต้องมีครูเดินนำเข้าไปเป็นกลุ่มๆ เพราะว่าแบบ มัน ก่อสร้างอยู่เนาะ เขาก็กลัวอันตราย ก็เลยแบบ ให้มาเป็นรอบๆ แล้วมีครู พาเดินไปส่งที่ห้อง ไป เอาไปให้มิลินก่อน แล้วค่อยกลับไปนอน เอาไปฝากเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน กลับไปกินยานอนได้ ชีวิตแม่กงๆอย่างเรา หาเรื่องใส่ตัวจริงๆ
ตกลงตอนเย็นก็ game over ค่ะทุกคน ไข้ขึ้นจริงๆด้วย แล้วก็ขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะคะ ภาพตัดไปประมาณ 3-4 วันนะคะ กว่าจะพอลุกขึ้นมาได้แล้วก็ไปหาหมอตรวจออกมาว่าเป็นโควิดนั่นเองนะคะ โควิดรอบแรกก็คือยับเยินมาก ยังไงเพื่อนๆก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ